จัดการเรื่องเล็กๆ ไปถึงเรื่องใหญ่ๆ กับคุณโจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัย ใน The Organice
สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง The ORGANICE Podcast กันอยู่นะคะ คุณอยู่กับโจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัยค่ะ The ORGANICE Podcast ในวันนี้นะคะ เป็น episode ที่ 243 นะคะ ทำงาน Hybrid Office อย่างไรให้ work นะคะเมื่อต้องทำงานด้วยการเจอกันบ้าง ไม่เจอกันบ้างนะคะ จะทำยังไงนะให้มีประสิทธิภาพนะคะ วันนี้โจ้มีเนื้อหามาฝากทั้งหมด 4 แกนนะคะ 4 แกนที่จะทำให้การทำงานแบบ Hybrid Office Work นั่นเองนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะคะ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะคะ นั่นก็คือ Cigna ประกันภัยนะคะ ต้องขอขอบคุณ Cigna ประกันภัยด้วยค่ะ ที่ร่วมสนับสนุนการสร้าง Creative Thinking Community เพื่อให้คุณได้คิดอย่างสร้างสรรค์และทำเพื่อชีวิตที่ดีของคุณค่ะ Hybrid Workplace นะ เราเรียกว่าเป็นขั้น evolution นะของการทำงานตั้งแต่ในช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะ จริงๆช่วงแรกเราก็จะเป็นช่วงของการปรับตัวมาเป็น work from home ก่อนใช่ไหมคะ เสร็จแล้วต่อจากนั้นก็จะเป็น work from anywhere ใช่ไหม แล้วต่อจากนั้นก็มาเป็น Hybrid Office ก็คือเหมือนเป็นรูปแบบของการตกลงกันนะว่าเดี๋ยวเราจะเข้าออฟฟิศวันไหน แล้วเราจะทำงานจากที่บ้านหรือจะทำงานจากที่ไหนก็ได้เนี่ยวันไหนบ้างนะ แต่เราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวพอสถานการณ์กลับมาดีๆเนี่ยมันก็จะกลับมาเข้าออฟฟิศ 100% เหมือนเดิมแหละ เราจะมีความรู้สึกแบบนั้นใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้นะหลายๆออฟฟิศนะคะ ก็ตกลงกันแล้วนะว่ารูปแบบของ Hybrid Office เนี่ยจะเป็นนโยบายแบบถาวร คือจะไม่ได้เป็นชั่วคราวแล้ว แต่ต่อไปนี้ก็คือต่อให้จบโควิดแล้วเนี่ยเราก็จะทำงานรูปแบบแบบนี้แหละ ซึ่งคิดว่าหลายๆท่านที่ฟังอยู่ตอนนี้ก็อาจจะเป็นรูปแบบนั้นด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ ทีนี้การทำงานแบบHybrid Workplace Hybrid Office เนี่ยจริงๆมันต้องมีการวางแผนดีๆนะ เพราะว่าถ้าคุณวางแผนไม่ดีเนี่ยพื้นที่ของการเป็น professional working นะคะ ก็คือการทำงานเนี่ยกับพื้นที่ของการพักผ่อนเนี่ยมันจะปนกัน มันจะปนกันแบบใช้คำว่าปนน่ะ เพราะว่าเราไม่ได้วางแผน มันก็จะถูกปนกันไปโดยไม่มีประสิทธิภาพนะคะพักก็พักไม่เต็มที่ ทำงานก็ไม่เต็มร้อยนะคะ ทีนี้จะมีอะไรบ้างนะที่คุณควรจะต้องเป็น concern ของการ recheck นะ เพื่อที่จะทำให้พื้นที่ทั้งสองพื้นที่เนี้ยสามารถทำงานได้ดี แล้วก็พักผ่อนได้ดี มีชีวิตส่วนตัวได้ดีได้ด้วยเช่นกันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ แกนแรกก็คือแกนของ people นะคะ ก็คือผู้คนนะคะ ผู้คนนะจะต้องมีการ recheck อะไรบ้าง เพื่อที่จะทำให้แกนนี้เป็นแกนสำคัญ แกนที่จะทำให้แข็งแรงในการที่จะทำ Hybrid Office ได้นะคะ อย่างแรกเลยก็คือวินัยนะคะ วินัยเนี่ย ถ้าสมมุติเราบอกว่า อุปกรณ์ซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ต่างๆเนี่ย การที่มันทำงานได้ตลอดเวลาสม่ำเสมอทุกครั้งที่เปิดคอมมาแล้วใช้งานได้ กดเครื่องคิดเลขต้องมีตัวเลขเนี่ย อันนี้คือการบอกว่าของเหล่านั้นทำงานได้เนี่ยสำหรับผู้คนนะ วินัยคือการบอกด้วยเหมือนกันว่าคนนี้ทำงานได้ หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่ เราบอกว่าคนนี้เป็นดีไซเนอร์นะเขาก็ต้องมีวินัยในการที่จะทำงานในการที่จะผลิตกราฟิกออกมา รู้ว่าเขาจะต้องมีความสม่ำเสมอในการที่จะผลิตงานอย่างมีประสิทธิภาพ จะต้องเริ่ม ในเวลาไหนเริ่มที่ step อะไรแบบนี้นะคะ โจ้คิดว่าวินัยเนี่ยสำคัญกว่า skill อีกนะ เพราะว่า skill เนี่ยความรู้ต่างๆเนี่ยมันอัปเดตไปเรื่อยๆนะคะ เทคโนโลยีก็ปรับไปเรื่อยๆ skill ที่ว่าเนี่ย วันนี้เรารู้จัก Photoshop ในอนาคตนะดีไซเนอร์อาจจะไม่ใช้ Photoshop แล้วขออภัยค่ะ อาจจะใช้ InDesign อาจจะใช้อะไรก็แล้วแต่เนี่ย skill ต่างๆเหล่านี้มันจะถูกพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ แต่วินัยเนี่ยเป็นตัวสำคัญ มันเป็นตัวบอกว่าคุณยังเป็น ทีมงานใน ทักษะนั้นอยู่ไหม ถ้าคุณไม่ได้ออกแบบอย่างสม่ำเสมอ คุณทำนู่นบ้างทำนี่บ้าง เอ๊ะ ในวันนี้เรายังเชื่อได้ไหมว่าคุณเป็นดีไซเนอร์ เรายังเชื่อได้ไหมว่าเราจะได้งานกราฟิกจากคุณ คุณไม่ได้วิ่งเลย คุณก็ไม่กล้าบอกเหมือนกันว่าคุณเป็นนักวิ่ง ก็ไม่ต่างอะไรกับการที่ คุณเป็นดีไซเนอร์ เราไม่ค่อยได้ทำงานดีไซน์เนาะ ก็พูดได้ไม่เต็มปากเหมือนกันว่าเป็นดีไซเนอร์ใช่ไหม อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ทีนี้วินัยนะ วินัยเนี่ยมันก็เป็น2 way นะ 2 ทาง ทีมงานหรือพนักงานเนี่ยสามารถโชว์วินัยของเขาให้องค์กรรับรู้โดยการทำงานตั้งใจทำงานของเขาไป แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยองค์กรเองเนาะก็ต้องมี culture หรือกฎระเบียบเพื่อที่จะ สร้างพื้นที่ให้เขาได้ทั้งแสดงออกถึงวินัยและได้ฝึกฝนถึงวินัยด้วย อย่างเช่นนะก็คือการจัดประชุมนะคะ เช่นการประชุมนะทำให้เป็นรูทีนสม่ำเสมอ บอกเลยว่าเป็น culture นะคะว่าต่อไปนี้เราจะต้องมีการประชุมอย่างสม่ำเสมอ ต้องมีการประชุมรายวันนะคะ ประชุมรายสัปดาห์ ประชุมรายเดือน แล้วก็ประชุมรายไตรมาส ประชุมรายวันนะเพื่อบอกถึงวินัยของตัวเราเองว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้างให้ทีมได้รู้ ประชุมรายสัปดาห์นะคะ เพื่อที่จะบอกความคืบหน้านะคะ หรือว่าเช็คทีมในระดับทีมนะ รายสัปดาห์นี่คือดูระดับทีมว่าพวกเราเป็นยังไงกันบ้างนะคะ รายเดือนนี่คือดูประสิทธิภาพนะคะขององค์กรนะ ดูประสิทธิภาพในการทำงานขององค์กรเลยล่ะว่าครบเดือนแล้วเป็นไงเราทำกำไรได้ไหมหรือว่าเราขาดทุนเนาะ ทีนี้ถ้าเป็นรายไตรมาสเนี่ยคือในระดับ vision ขององค์กรนะการประชุมนะคะ การประชุม รายไตรมาสเนี่ยก็คือเพื่อที่จะดูว่าทิศทางขององค์กรเนี่ยมันเป็นไปอย่างที่เราวางแผนไหม การประชุมในแต่ละ ความถี่เนี่ยมีเป้าหมายนะมีจุดประสงค์นะคะ ก็ต้องลองดูว่าเราสามารถสร้างวินัยเหล่านี้ให้กับทีมงานได้ไหม แล้วองค์กรเองมีพื้นที่มีการจัด culture บางอย่างเพื่อให้ ทีมงานเนี่ยมีวินัยและได้ฝึกวินัยของทีมงานด้วยหรือเปล่านะคะ อันนี้ข้อแรกใช้เวลาเยอะหน่อยนะ เพราะว่า สำหรับโจ้นะคิดว่าวินัยสำคัญมากในการที่จะมี Hybrid Office นั่นเองนะคะ อย่างที่2นะคะของ people นะแกนสำคัญแกนแรกของเรา people เนี่ย นอกจากมีวินัยแล้วนะคะ จะต้องมี respect นะคะ ก็คือมีความเคารพซึ่งกันและกันนะคะ การเคารพในที่นี้นะคะ เคารพ ที่ตัวบุคคลเลยนะว่า เอ้ย เราจะไม่ก้าวก่ายกันเกินเหตุนะ เราเลือกช่องทาง ที่เหมาะสมนะคะ เลือกช่องทางที่เหมาะสมสำหรับการสื่อสารนะคะ อย่างเช่น เอ๊ะ จะโทรไปเนาะ หรือว่าจะอีเมลไป จะแชทไป เราต้องคิดก่อนที่จะติดต่อสื่อสารเนาะ เอ๊ะ เราโทรไปเนี่ย ถามเขาก่อนเลยว่า สะดวกคุยไหมคะ หรือบางทีแชทไปก่อนบอกว่าสะดวกคุยไหม เดี๋ยวพี่จะโทรไปนะ หรือแต่ถ้าตอนนั้นมันเออเจนจริงๆ จำเป็นจะต้องโทรไปก็ยังต้องถามก่อนเลยเนาะ สะดวกคุยไหม เดี๋ยวขอเวลาสัก5นาทีว่าจะเช็คเรื่องนี้หน่อย อุ๊ย แป๊บนึงพี่ เดี๋ยวกำลัง ติดอีก meeting นึง เดี๋ยวขอโทรกลับ ขอเวลาสักครึ่งชั่วโมงนะ ใช่ไหม เราก็เคารพซึ่งกันและกันเนาะ เนี่ย อย่างนี้นะคะ เคารพซึ่งกันและกันอีกรูปแบบนึงที่แสดงออกได้ดีและควรทำนะ ก็คือมารยาทในที่ประชุมนะคะ ในการที่เราจะประชุมครั้งหนึ่งเนี่ย คือสิ่งที่เราได้มาจากเขานะ สิ่งที่เราขอจากเขาเลยก็คือเวลา ดังนั้นเนี่ย เวลาคือ สิ่งมีค่าสำหรับทุกคนนะคะ เราจะต้อง รู้นะว่าเราต้องการคนคนนี้ไหมในการประชุม ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คนคนนี้ขึ้นเราขึ้นว่าเป็น optional ในการประชุม เราไม่ต้องเชิญเขา นั่นหมายความว่าเราประชุมเสร็จแล้วเราไปอัปเดตให้เขาฟังก็ได้ ถูกปะ เพราะฉะนั้นนะคะ ชัดเจนนะ ในการที่จะประชุมแต่ละครั้ง เขาต้องประชุมไหม จะประชุมเรื่องอะไร list ออกมาให้เรียบร้อยนะคะ เราคาดหวังเรื่องนี้จากเขานะ ในการประชุมนะ ใช้เวลาประชุมนานแค่ไหน ก็ต้องควบคุมเวลาในการประชุมให้ได้ตามนั้นด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งของการเคารพซึ่งกันและกันนะคะ ก็คือต้องจำไว้เลยนะว่า flexible ไม่เท่ากับ standby นะคะ flexible คือยืดหยุ่นใช่ไหม แต่ standby นั่นคือหมายถึงว่าคุณอยากจะเรียกใช้เขาเมื่อไหร่ตี 3ก็ส่งข้อความไปไม่ได้นะ flexible คือยืดหยุ่น หมายความว่ายืดหยุ่นในการที่จะปฏิบัติงานในทุกที่นะคะ แต่เมื่อนอก working hour นะ ก็เข้าใจได้ว่าเขาอาจจะใช้เวลาส่วนตัวของเขานะคะ แต่ working hour เนี่ยก็ต้องเต็มที่นะ working hour ในช่วง 10 โมงถึง 1 ทุ่มนะคะ อันเนี้ยก็คือถือว่า flexible ในการที่จะปรับรูปแบบว่าจะเจอกันที่ไหน แต่เรายังทำงานอยู่แบบนี้เป็นต้นนะคะ แต่ว่า หลังจากช่วง working hour เนี่ย ถ้าเขาจะใช้ชีวิตส่วนตัวก็โอเคนะคะ ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปรบกวนเวลาตลอดเวลาขนาดนั้นนะคะ นี่ก็คือ part ของการเคารพซึ่งกันและกันที่อยู่ในแกนของ people นะคะ ต่อมาในเรื่องของความเชื่อใจนะคะ ก็เป็นองค์ประกอบสำคัญของ people นะคะ people นะมีเรื่องของสร้างวินัย สร้างการเคารพซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็สร้างความเชื่อใจนะคะ การสร้างความเชื่อใจในบุคคลนะคะ เป็นยังไงนะ การสร้างความเชื่อใจนะ โจ้คิดว่าแกนเรื่องสำคัญเลยนะ ของการสร้างความเชื่อใจก็คือ show up show up ในที่นี้ไม่ใช่ว่าจะต้องเห็นหน้าตลอดเวลานะ แต่หมายความว่าในช่วงเวลาที่เราต้องการ เขาก็มา และในช่วงเวลาที่เขาควรจะมา แม้แต่ช่วงเวลานั้นเราอาจจะทำอย่างอื่นอยู่เนี่ย เขาก็มา ฟังอันนี้แล้วงงไหม คือการ show up หมายความว่าเรารู้ว่าเขาอยู่ตรงนั้นถึงแม้ว่าเรามองไม่เห็น เรารู้ว่าเขาอยู่ตรงนั้นได้อย่างไรนะ อย่างเช่น นัดหมายก็มาตรงเวลา นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วเขาอดใจตั้งตารอการนัดหมายนี้ใส่ใจ อยู่ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้บอกเราตลอดว่าเขาตั้งใจทำงาน แต่การที่เขา มาตรงเวลาตามนัดหมายนั่นคือการแสดงออก ใช่ไหม หรือความเชื่อใจอย่างเช่นนะ เรารู้แหละว่าลึกๆแล้วทุกคนก็ต้องกังวลอยู่ว่า เอ๊ะ ทำงานฉันอยู่หรือเปล่า เอ๊ะ ตอนนี้อยู่ในที่ที่พร้อมสำหรับการทำงานไหม เปิดกล้องเลย เปิดกล้องทุกครั้งที่ประชุม แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่แบบไม่มั่นใจ เราก็สามารถที่จะบอกเขาได้ว่า เอ้ย จริงๆ เนี่ย คือที่ปิดกล้องเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ ตอนนี้หน้าตาแย่มากเลย <laughs> ป่วย หรือแบบ เอ้ย เมื่อเช้าวางแผนพลาดไปนิดนึง กลายเป็นว่าเนี่ยยังไม่ได้แต่งหน้าทำผมอะไรเลย เปิดกล้องแล้วไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือแบบ เอ้ย ตอนนี้ ข้างหลังคนเยอะมากเลย คนเดินไปเดินมาเยอะมากเลย ขออนุญาตปิดกล้องนะ เดี๋ยวกวนสายตา อย่างเงี้ยก็ทำได้เหมือนกันนะคะ แกนแรกใช้เวลาเยอะกันนิดนึงนะคะ เพราะโจ้คิดว่า people เนี่ยแหละคือตัวสำคัญในการที่จะทำ hybrid workplace นะคะ ต่อมาแกนที่2นะคะก็คือแกนของ place นะคะของการทำ hybrid workplace นะแกนที่2ก็คือ place นะคะ place คืออะไรนะคะ place เมื่อเราตั้งใจที่จะทำ hybrid office นะคะก็คือการรวมทุก place ที่เป็นไปได้ของคุณเนี่ยเข้าด้วยกันใช่ไหม วันนี้เดี๋ยวโจ้อยากจะลอง โฟกัสไปที่เรื่องของการจัดสรรพื้นที่ละกันนะคะ การจัดสรรพื้นที่ที่บ้านเนี่ยแน่นอนคุณมีพื้นที่สำหรับการทำงานนะคะ คุณ อย่างที่เราเคยคุยกันเนาะไม่ทำงานบนเตียงใช่ไหม เตียงเอาไว้นอนนะ ไม่ทำงานตรงที่กินนะที่กินก็คือที่กินไม่ทำงานไปกินไปใช่ไหมแต่ถ้าสมมติมันจำเป็นจริงๆนะรีบกินให้เรียบร้อย หรือถ้าตอนจังหวะจะต้องกินไปแล้วทำงานไปด้วยเนี่ยก็บุ๊กเวลาให้ชัดเจนนี่ฉันจะกินไปทำงานไปให้จบใน10นาทีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เราก็จะได้โฟกัส กินก็ไม่อร่อยทำงานก็ไม่โฟกัสเอาเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ หรือว่าพื้นที่ตรงที่เราจะทำงานนะในบ้านเนี่ยก็ต้องแสงเข้าถึงใช่ไหมคะ เสียงไม่รบกวนนะกลิ่นพื้นที่กลิ่นอะไรกำลังดี flow ดีอุณหภูมิเหมาะแบบนี้เป็นต้นนะคะอันนี้ก็คือ การจัดการพื้นที่ที่บ้านใช่ไหมทีนี้ที่ทำงานล่ะ ที่ทำงานนะอาจจะปรับให้เป็น hot seat นะคะก็คือไม่ค่อย fix ที่นั่งเท่าไหร่นะที่นั่งเนี่ยอาจจะเป็นแค่เฉพาะบางคนที่คุณรู้ว่าคนคนนี้จำเป็นจะต้องใช้พื้นที่ในการโฟกัสคนคนนี้จะต้องใช้พื้นที่ในการประชุมอะไรต่างๆอยู่สม่ำเสมอ สงสัยคนนี้จะ hot seat ไม่ได้เขาต้องมีพื้นที่เฉพาะของเขาอ่ะ fix seat ไป แต่ก็จะต้องมีพื้นที่ที่สามารถ rotate กันได้นะ ใครมานั่งตรงนี้ก็ได้ไม่ได้ว่ากันนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ควรจะทำนะคะสำหรับที่ออฟฟิศก็คือเพิ่มพื้นที่ของห้องประชุม เพิ่มพื้นที่ของการ brainstorm ให้มากขึ้นนะคะ เพิ่มอุปกรณ์ในการที่จะ brainstorm ให้ดีขึ้นนะคะ อะไรนะที่เคยเป็นอุปกรณ์ที่เป็น physical มากๆ อย่างเช่น กระดานไวท์บอร์ดนะแต่ก่อนที่ออฟฟิศโจ้ก่อนโควิดเนี่ยกระดานไวท์บอร์ดเยอะมาก บาง position บาง department นะคะ ขอมีกระดานไวท์บอร์ด2บอร์ด ปัจจุบันนี้นะคะ กระดานไวท์บอร์ดใช้ที่เดียวเลยก็คือที่ห้องทำงานโจ้ <laughs> เอาไว้เขียนตอนที่เขามาประชุมแล้วขอเขียนขอขึ้นกระดานหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยกระดานไวท์บอร์ดที่เหลือตอนนี้นี่คือเอาไว้กั้นเป็นสัดเป็นส่วนเป็นทางเดินบางทีก็เอาบางอันนี้เอาขึ้นไปเก็บไว้ข้างบนเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลดอุปกรณ์ที่เป็น physical ลงแล้วเอางบนั้นเนี่ยมาเพิ่มเป็นงบสำหรับการทำฮาร์ดแวร์หรือซอฟต์แวร์หรือเทคโนโลยีเพิ่มเติมก็ได้นะคะ อย่างเงี้ยใช่ไหมแทนที่จะเป็น กระดานไวท์บอร์ดเปลี่ยนมาเป็นจอมอนิเตอร์ไหมคะ เอาไว้สำหรับประชุมเห็นชัดๆมากขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ place นะคะ เราต้องเพิ่มอีกอย่างหนึ่งนะตะกี้เราคุยเรื่องของที่บ้านที่ทำงานแล้วใช่ไหม อีกเรื่องหนึ่งที่ควรจะคุยให้ชัดเจนเลยนะ ก็คือคุยถึงนโยบายให้ชัดเจนไปเลย โอเค ต่อไปนี้นะ เราจะเข้าออฟฟิศจันทร์กับอังคารนะ พุธพฤหัสศุกร์จะอยู่บ้าน อันนี้เอาให้ชัดเจน จะอยู่บ้านหรือจะอยู่ที่ไหนก็ได้ แต่พุธพฤหัสศุกร์ต้องทำงานได้โดยที่ไม่ได้มาเจอกัน แต่ถ้าสมมติ พุธพฤหัสศุกร์ไม่ได้เจอกัน แต่จะต้องทำธุระแบบที่ไม่ได้ทำงานจริงๆ ลาให้เรียบร้อย ลาให้เป็นกิจจลักษณะไปเลยแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ชัดเจนดี ต่อมาข้อที่3แกนที่3นะคะ แกนที่3ของการทำงานแบบ Hybrid Workplace นะคะ นั่นก็คือ process นะคะ process หมายถึงยังไงนะคะ ตอนนี้เรามีพื้นที่ของที่บ้าน พื้นที่ของที่ทำงานใช่ไหม แยกออกจากกันแล้วนะคะ อีกที่หนึ่งก็คือคนอีกส่วนหนึ่งอีกองค์ประกอบหนึ่งก็คือคนใช่ไหมทีนี้คนเนี่ยจะทำงานจากบ้านหรือจะทำงานจากที่ ออฟฟิศเนี่ยก็ได้เหมือนกันทั้งหมดเนี่ย มันเป็นเพราะมี process ที่ชัดเจน แล้วก็มี process ที่เอื้อทำให้ขั้นตอนนั้นๆเนี่ยสามารถจะทำงานจากที่ไหนก็ได้ เรื่องนี้นะก็คือให้ลองทำแบบนี้ค่ะ วันไหนนะให้ลองจำลองดูว่าเหตุการณ์นี้ที่เคยทำงานที่ออฟฟิศเคยทำงานแบบออฟไลน์ได้เนี่ย คราวต่อไปเราจะจำลองสถานการณ์ทำเรื่องนี้แบบ virtual ทั้งหมด ทำไมต้องทำแบบนั้นเพื่อที่จะค้นหา process ที่เหมาะสมให้เจอนะคะว่า process อะไรบ้างนะที่จะต้องเพิ่มขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้ขั้นตอนนี้นะถ้าถึงวันที่จะต้อง switch toggle วึ่มเลย วันก่อนที่เจอกันที่ออฟฟิศปรากฏว่ามีคนนึงติดโควิดงั้นวันนี้ทุกคนทำงานที่บ้าน จะต้องไม่มีใครละล้าละลังว่าเอ้ยขอเข้าออฟฟิศได้ไหมอ่ะมันยังขาดอันนั้นหน่อยอันนี้หน่อยอะไรเงี้ย ไม่ process ที่ดีคือถ้าสมมติเราต้องการที่จะ switch toggle วึ่มไปเลยเนี่ยสามารถทำได้เลย อย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นลองดูซิ คราวต่อไปลองจำลองสักสถานการณ์หนึ่งที่เราไม่เคยทำแบบออนไลน์ 100% เนี่ยลองทำแบบออนไลน์ 100% ดูสิคะมันจะทำให้เจอว่ามี process ไหนบ้างนะที่มันขาดไปที่มันทำให้เราไม่สามารถทำงานแบบออนไลน์ 100% ได้เมื่อถึงเวลาที่คุณจะต้องไฮบริดเนี่ยคุณจะได้ทำงานได้อย่างลงตัวนะคะ process นะคุณอาจจะลด process บางอย่างลงเพื่อให้คล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะอย่างเช่นการนำเสนองานเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมาเจอหน้ากันหรือเปล่า อาจจะนำเสนองานจากทาง virtual ไหมเพื่อให้คล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะคะทั้ง internal ในออฟฟิศกันเองหรือว่าจะเป็นการไปประชุมกับลูกค้าเนี่ยลองดูสิคะว่าเอ๊ะการประชุมนี้ลองถามตัวเองว่าเอ๊ะจำเป็นต้องไปเจอกันไหมถ้าไม่ได้จำเป็นนะคะถ้าเป็น virtual เนี่ยจะต้องเพิ่มอะไรเพื่อทำให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็ต้องลองนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะของ process นะคะ อันนี้โจ้คิดว่าสำคัญมากๆเลยนะ ก็คือการควบคุมไม่ให้มีการประชุมเยอะจนเกินไป ไม่ให้มีการประชุมเยอะจนเกินไปนะคะ เพราะว่า หลายๆครั้งนะคุณบอกว่า เอ้ยเนี่ยการประชุมนะ พอเราไม่ต้องเดินทาง งั้นเราเอาการประชุมใส่เข้าไปเพิ่มอีก meeting หนึ่ง แทนเวลาของการเดินทางตรงนั้นนะคะ แต่มันทำให้คุณล้านะ มันทำให้ประสิทธิภาพของ meeting เดิมที่เคยมี อย่างเช่นตอนแรกคุณตั้งใจไว้ว่า meeting วันนี้จะมี2 meeting 2 meeting ที่ว่าเนี่ยมันห่างกันไปชั่วโมงหนึ่ง งั้นเอาอีก meeting หนึ่งมาแทรกดีกว่า ทำให้กลายเป็น3 meeting เรียงกัน พอเป็น3 meeting เรียงกันนะ จากเดิม2 meeting เนี่ย คุณควรจะมีประสิทธิภาพในการทำงานเต็มร้อยนะ กลายเป็นว่า meeting ที่เติมเข้าไปข้างหลังเนี่ย คุณพะว้าพะวงกับ meeting 2 meeting แรกมาใช่ไหม แล้วคุณก็เหนื่อย ทำให้ meeting สุดท้ายของวันเนี่ยออกมาไม่มีประสิทธิภาพ ก็อาจจะเป็นไปได้ ไม่ใช่อาจจะด้วยนะ มักจะเลยอะค่ะ เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นควบคุมนะ อย่าให้ meeting มีมากจนเกินไป อย่าปล่อยให้การประชุมต่อเนื่องเยอะจนเกินไปนะคะ มีช่วงเวลาของการเบรก แล้วก็อาจจะจำกัดจำนวนนะ จำกัดจำนวนการ meeting ของแต่ละวันนะคะ เราก็คุยเลยว่า เอ้ย ถ้ามันไม่จำเป็นที่จะต้อง meeting อ่ะ บางทีเรื่องนี้นะ อาจจะคุยกันผ่านอีเมล อาจจะอัปเดตกันทางแชทนะ หรืออาจจะใช้วิธีเข้ามาในห้องประชุมแล้ว text เอา หรืออะไรแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ แกนสุดท้ายนะคะของ Hybrid Office นะคะ นั่นก็คือแกนของเทคโนโลยีนั่นเองนะคะ เทคโนโลยีนะโจ้ให้มอง2เรื่องละกันง่ายๆเลยก็คือเรื่องของซอฟต์แวร์กับฮาร์ดแวร์นะคะ ซอฟต์แวร์เนี่ยลองเช็คดูซิเรามีโปรแกรมที่ใช้สำหรับ meeting เนี่ยใช้คล่องไหม ใช้คล่องแล้วเรื่องนึงที่สำคัญนะที่คุณควรจะ คุยกันไว้เลยนะก็คือโปรแกรมสำหรับ meeting เนี่ยโปรแกรมไหนนะคือโปรแกรมหลักของเรา อย่างแต่ก่อนเนี่ยที่ RGB 72 กับ Creative Talk เราเป็นเอเจนซี่ใช่ไหมคะ เราก็จะตามใจลูกค้า แล้วก็เป็นช่วงของการ explore เนี่ย เราใช้ Zoom มั่ง เราใช้ Google Meet มั่ง แล้วก็สับสนกันเอง พอเวลาบอกว่าจะประชุมทีต้องคอยเสียเวลาถามว่า เอ้ย วันนี้จะประชุมด้วยอะไรกันดี เอ้ย meeting นี้จะเป็น Zoom หรือเป็น Google Meet ดี พอละ เราตัดสินใจกันเลยดีกว่า เราจะใช้ Google Meet เพราะว่า Office เราใช้ Google Suite เพราะฉะนั้นต่อไปนี้พอบอกว่าจะ meeting create ห้อง Google Meet มา อย่างเงี้ยเป็นต้นใช่ไหมคะ แล้วถ้าจะไปประชุมกับลูกค้าก็ค่อยถามว่า อันนี้สะดวกใช้โปรแกรมอะไรประชุมดีคะ ของเราจะใช้ Google Meet เป็นหลักอย่างเงี้ย มันก็จะมีทิศทางในการสื่อสารชัดเจนง่ายเนาะ อันนี้อย่างแรกนะ โปรแกรม Meeting ใช้ให้คล่องนะคะ โปรแกรมสำหรับติดตาม progress ล่ะคะ โปรแกรมสำหรับติดตาม progress ก็ สำคัญเนาะอย่างที่ RGB 72 Creative Talk เนี่ยเราใช้ตั้งแต่ Trello เนาะแล้วก็ใช้ Monday ปัจจุบันนี้ใช้ Mana นะคะ วันก่อนเจอThe Standard อย่างเงี้ยเขาก็บอกเขาใช้ Trello ที่ออฟฟิศใช้อะไรคะก็ลองปรับดูนะ ติดตาม progress นี่ก็เป็นตัวสำคัญนะคะว่า ตัวงานเนี่ยไปถึงไหนกันบ้างแล้วนะคะ ทีนี้เรื่องของซอฟต์แวร์เนี่ยนอกจากโปรแกรม Meeting โปรแกรมติดตาม progress แล้วเนี่ย เรามีโปรแกรมเยอะแยะมากมาย อย่าลืมทำ training นะคะ training การใช้งานโปรแกรมต่างๆเหล่านั้นนะคะ จะเป็น รูปแบบของการประชุมนะคะ รูปแบบของการทำงานร่วมกันแล้วเนี่ย ฟีเจอร์ของการทำงานร่วมกันเนี่ยมันจะมีฟีเจอร์ส่วนตัวที่เขาจะต้องลองใช้ด้วยเนี่ยก็อย่าลืม training ให้เขาใช้ประสิทธิภาพของแต่ละโปรแกรมได้อย่างเต็มที่ด้วยนะคะ อย่างสุดท้ายของเทคโนโลยีนะก็คือฮาร์ดแวร์ตะกี้เราบอกซอฟต์แวร์กับฮาร์ดแวร์ใช่ไหม ฮาร์ดแวร์นะอุปกรณ์ที่จะต้องใช้ในการทำงานสะดวกไหมในการที่จะไปในทุกที่นะคะ ตอนนี้ที่ออฟฟิศโจ้นี่ใช้ คอมพิวเตอร์แบบตั้งโต๊ะเนี่ย น้อยมากเลยนะ แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะคะ คนที่จะใช้ แบบตั้งโต๊ะเนี่ยก็คือชัดเจนว่าเขาต้องใช้แบบ performance ของมันแบบสุดจริงๆ ที่เหลือจะใช้โน้ตบุ๊กหมดเลยนะคะ ถึงแม้จะเป็นโน้ตบุ๊กเนี่ยไมค์ดังไหม ลำโพงดังไหมกล้องใช้ได้ไหมนะคะ พวกนี้จะต้องคอยเช็คอยู่เสมอ แล้วก็สิ่งเหล่านี้มีอายุในการใช้งานมีความเสื่อมนะคะ คอยอัปเดต คอยดูให้ดีว่ายังใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะคะทำให้มันสามารถที่จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะคะ โอ้วันนี้เนื้อหาอัดแน่นครบถ้วนเลยนะคะ Hybrid Office นะคะ จะทำให้ work เนี่ยจะต้อง concern จะต้อง ใส่ใจใน 4 เรื่องนะคะ เรื่องแรกก็คือ people ผู้คนนะคะ สร้างให้เขามีวินัย มีความเคารพซึ่งกันและกัน แล้วก็มีความเชื่อใจนะคะ อย่างที่ 2 ก็คือ place นะคะ place ที่บ้าน place ที่ทำงาน จัด facility ให้เหมาะสมนะคะ อะไรที่ ลดลงไปได้บ้างนะคะ ลดงบประมาณของการ ทำสถานที่ให้สวยงามเนี่ย ถ้าลดลงนั้นลงไปแล้วไปเพิ่ม ประสิทธิภาพของ virtual ให้ดีขึ้นก็จะยิ่งดีนะคะ แล้วก็อธิบายวัตถุประสงค์ให้ชัดเจนนะ เมื่อไหร่จะใช้ place ไหน เมื่อไหร่จะเจอกันอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ อย่างที่ 3 นะคะก็คือ process นะคะ process ในการทำงานนะคะ ทุก process จะต้องสามารถ switch toggle ในการที่จะเป็นออฟไลน์หรือจะเป็นแบบออนไลน์ได้ทันทีนะคะ แล้วก็กำหนด คุยกันให้ชัดเจนนะ โปรโตคอลในการทำงานนะคะ จะได้คล่องตัวนะคะ แล้วก็ลด process ความยุ่งยากบางอย่างนะคะ อันไหนไม่จำเป็นต้องเจอหน้าก็ลดกันไปนะคะ อย่างสุดท้ายก็คือเทคโนโลยีนะคะ อัปเดตให้หมดนะ โปรแกรมซอฟต์แวร์สำหรับการ meeting สำหรับการติดตามงานจัด training ด้วยนะคะ ฮาร์ดแวร์ก็ต้องมีให้เหมาะสมนะคะ แล้วก็อย่าลืมเช็คเรื่องของอายุการใช้งานด้วยนะคะ ว่าถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแล้วหรือยังนะคะ หวังว่าจะ เป็นประโยชน์นะคะ เนื้อหาสำหรับ episode นี้นะคะ ถ้าชอบใจเนื้อหานี้ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์นะคะ ให้กับเพื่อนๆที่คิดว่าจะชอบใจเนื้อหานี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าใช้ YouTube นะกด Subscribe กันนะคะ แล้วก็กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยก็ได้นะคะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจาก The Organice และ Creative Talk นะคะ เอาล่ะ วันนี้ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า วันนี้ลาไปก่อนนะคะ โจ้ฉวีวรรณ คงโชคสมัย Managing Director บริษัท RGB 72 และ Creative Talk สวัสดีค่ะ